สวัสดีจ้า มาพบกับพิมพ์นะจ้า มื้อนี้สิพามาเก็บผักสะเดาจ้า ผักสะเดาฝรั่ง
ชื่อช่องชื่อหยังคะ
อ๋อ ขอโทษค่ะ
<laughs>
ช่องอิงแอนไทไปตามฝันเด้อจ้าเด้อ
จ้า
มื้อนี้ก็สิพามาเก็บสะเดาจ้า สะเดาฝรั่ง
ผักสะเดาฝรั่งหวัดดีค่ะ
อยู่เดนมาร์กมา 12 ปีแล้วค่ะ บ่เคยไปไสจักเทื่อ พอมาพ้อคุณพี่นี่ต้อง
มื้อนี้
ไปเลย
ต้องไปค่ะ คุณพี่พาเข้าป่าจ้า
ค่ะ ก็เลยอดบ่ได้ อดที่สิแชร์บ่ได้จ้า
ต้องแชร์ ต้องให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งได้เห็นนำเนาะ ว่าอยู่เดนมาร์กนะอยู่จังใดแม่นบ่ อยู่กินจังใด ผักอีหยังกินได้แน่บัดติ
โอ้ย ระเบิงแดดนี่
เอามาเบิ่งจ้า มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้า
บ่เคยกินจักเทื่อจ้า
อุ้ย
มื้อนี้แล้วสิมื้อแรกสิได้กิน
เก็บไปหลายๆ จ้ะ เก็บไปหลายๆ
เก็บไปเพื่อหมู่เนาะ
เก็บไปเพื่อหมู่ที่ทำงานนำเนาะ เอา อู้ มีแต่ยอดอ่อนๆ
เอาเฮ็ดหยังกินล่ะเอื้อย
โอ้ย ก็ไปลวก ก็ไปกินกับลาบเนื้อลาบหมู ไปกินกับป่นปลาดุก อุ้ย เอามาซ้อพี่น้องเบิ่งดูน่ะ มันอ่อนปานใดยอดมันน่ะ
อู้ เบิ่งแน่จ้า
ปาด
เป็นตาแซ่บคักๆ แน่ใจบ่ว่าคุณน้องสิยังมีชีวิตอยู่
มีจ้า กินมาแล้วจ้า อ๋อ พี่จอยก็ยืนเว้าแว่ๆ อยู่นี่ล่ะจ้า <laughs> ไปไป
โอ้ บ่ค่ะ บ่ได้ไปหาเก็บอีหยังก็ย้อนมา คุณสากับคุณย่าบ่ให้ไปหาเก็บผักเก็บหญ้า เพิ่นย้านเก็บเอามากินแล้วตาย
<laughs> เอาดีละลาลา เพิ่นเป็นห่วงลูกสะใภ้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เพิ่นก็อยากเข้ากล้องนำ พุ่นน่ะ เบิ่งเพิ่นน่ะ โอ้ย มาเบิ่งจ้า มาเบิ่ง
มาเบิ่งดารา
มาเบิ่งดาราเด้อ โดนๆ เพิ่นสิเข้าป่า 12 ปีอยู่เดนมาร์ก มาบ่เข้าป่า มื้อนี้เข้าป่า งัวก็อยากเข้ากล้องนำ เก็บเอา หลายหลาย เบิ่งจ้า เบิ่ง เบิ่ง
คนผู้ให้เด้อ
พุ่นน่ะ เพิ่นก็อยากเข้ามาทักทายซั่นตัวนั่นน่ะ
จังซั่นล่ะบาด
พี่ยับมาทางพี่ ยับมาทางพี่ พี่น่ะ อู้ย พี่น่ะ
อุ้ย
สะออนหลาย
ตอนเด็กน้อยเนาะบาดเนี่ย คันเป็นตอนน้อยๆ นี่ปีนขึ้นแล้วเด้
ปีนแล้วจ้า ปีน พี่ก็ปีนคือกัน ดื้อคือลิงนี่ล่ะ เบิ่งหั่นน่ะ พี่น้องจ้า มีแต่ยอดอวบๆ อ่อนๆ จ้า อีกจักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี่มาเบิ่งเอาโลดนี่ เขียวเต็มต้น กินบ่หวาดบ่ไหว
กินกับตำบักหุ่งได้บ่หือ
กินได้ค่ะ คันคนมักกินผักกินกับหยังก็แซ่บล่ะ
มันสิเป็นขมๆ แม่นบ่เอ่ย
มันสิเป็นขมๆ
โอ้ย สิได้ลองหรอกบาดนี้
ลวกน้ำมาแล้วกัน คันบ่อยากกินขมค่ะ กันล้างน้ำเย็นให้จักหน่อย ไปล้างน้ำเย็นแล้วก็มากิน โอ้ย สะออนซ่อนสาดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไปลวกได้แม่นบ่
ลวกจ้ะ เอาไปแกงคือขี้เหล็กก็เอาไปแกง พี่ก็แกงมาแล้ว
ปีนกันนะ หายอดงามๆ กันนะ อยากได้ยอดนั่นแหละ
ปีนก็ปีน
หัวเพิ่นสิบ่ว่าหยังบ่
บ่ว่าดอก จะตกลงมาแล้วเจ้าของขับรถน่ะ
อุ้ย มันเป็นตาหักเถอะละเหรอ
กองมันลงมาน่ะ งานนั่นน่ะ
ใช่
<laughs> มีการกองพุ่นเด้พี่น้อง
ตรวจสอบ
เพิ่นนั่นเพิ่นอยากรำลึกถึงอันความหลังความเด็กน้อยเพิ่นเอาปีนจ้ะ
โอ้ย แต่น้อยๆจ้ะ โน่น ปีนขึ้นทั้งป่ายพุ้น
ต้นบักม่วง ต้นบักเดื่อว่าติ <laughs> ต้นบักขามหมู่นั่น ไปปีนอัน
ต้นไม้เพิ่นสิบ่ว่าหยังบ่ล่ะ
บ่ว่าจ้ะ
เขาบ่
อันนี้มันเป็นอันต้นไม้ของอันหลวงดอก
แม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้า แม่น พุ้นน่ะ งัวก็มาให้กำลังใจพี่น้องเอ้ย เพิ่นซ้อมเบิ่งกัน <laughs> พุ้นแหละ เฮ้ย
เพิ่นให้กำลังใจ
ปาดโธ่ คือได้วิวคักแท้คะ ปีนขึ้นคักๆได้ตัวนี้
ได้มักคักกะจังว่า
ปุ้ย
ปานลิงเอาโลดค่ะ
เอื้อยพาเข้าป่ามื้อแรกปีนเลยบัดทีนี้ เกินหน้าเกินตาพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อยากเฮ็ดจังซี่มาโดนแล้วเก็บกดค่ะ
นั่น เก็บกดพะนาน้องว่า
มึงแน่ มีแต่ยอดงามๆ เดี๋ยวเอาไปฝากหมู่เอื้อยนำเนาะเอื้อย
ไปฝากเขาเจ้าโลดละ ซุมฟิลิปปินส์น่ะมันกินเป็นคือไทเฮาบ่นอ
ฟิลิปปินส์บ่ บ่ฮู้
ฟิลิปปินส์
คือสิมัก
เวียดนามเขาก็กินคือพวกเฮาหั่นล่ะ เพียงแต่ว่าเขาบ่กินเป็นเผ็ดหลายคือพวกเฮา พู้นแล้วพี่น้องเอ้ย ได้วิวคักขนาดจ้า ปีนอย่างเดียว
มาเด้อจ้า มาเบิ่งมาปีนซอยกัน
นั่น เห็นบ่จ้า เห็นบ่
บ่แม่นลิงนะจ้า คนเด้อ
<laughs> พุ้นน่ะ มาเบิ่งพี่น้อง งัวน่ะมายืนเบิ่งซาบลาบอยู่ แม่นหยัง แม่นลิงหรือคนปีนว่าซั่น
บ่แม่นมันว่าหมู่บ่
<laughs>
หุ่นเดียวกัน บ่แม่นมันว่าหมู่ไง
เพิ่นสิว่าหมู่เพิ่นสิใดบุ คักแท้ดอก
จักหน่อยก็เอิ้นหมู่ซั่นตั๊วจ้า หมู่ หมู่
หมู หมูติ
โว้ย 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 โว้ย
อย่าหยอกกัน อย่าหยอกกัน
แน่ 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 อย่ามานั่นเด้อ
มันก็มีอันนั้นแมงอันตอม มันงัวตอมมันนั่นคือบ้านเฮาเนาะ อยู่นำงัวก็ได้ แมงอีหยัง
เอาหลายบ่เอื้อย
ฮะ
เอาหลายบ่ เดี๋ยวหนูสิเก็บไปหลายๆ คันสิเอา เอาหลายนะ
พอแล้วล่ะล่ะ พอแล้ว พอแล้ว สิพาไปกินเบิ่งอัน
<laughs> ที่จริงสิพากันไปเก็บนั่นจ้ะ เก็บไอ้ผักกาดทะเล
ผักคะน้าทะเล มา มา ลงมาพี่น้อง สิพาอันไปเบิ่งอัน ไปชมทะเล ไปเบิ่งผักคะน้าทะเลจ้ะ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง ถ้าเพิ่นลงต้นไม้ คันเพิ่นตกลงมานี่กะสิเอาไว้ให้พี่น้องหัวเราะคือกันล่ะจ้ะ สิบ่ลบออก
สิบ่ได้หลายหูกว่าเขา
<laughs> พุ้นน่ะงัวก็ได้ มีแต่โตอ้วนๆจ้ะ อันนี้มันเนี่ยงัว งัวเป็นพันธุ์หนึ่ง อันพันธุ์อันนมหรืออันงัวเนื้อ เอ้ย เอา อย่าแล่นจ้ะ อย่าแล่น ป้าที่ทั่วเพิ่นก็อยากเป็นดารา
คันไปผู้เดียวก็สิจำได้บ่เนาะค่ะ
จำได้ จำได้
ต้องไปนำคุณพี่นี่แหละเนาะ ผู้เชี่ยวชาญ
เออ ลองเบิ่งซะแล้วล่ะ มักคักละเรื่องเลาะนี่
ขึ้นทางใดวังคันน่ะ
ทางนั้นล่ะ ทางนั้นล่ะ
บ่
เอา
โอ๊ย ไป ไปเลยละละ
ไป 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 อัน
จ้า เดี๋ยวสิพาไปทะเลนะจ้า ออกไปทะเลจ้า เดี๋ยวตามมาเลยจ้า ตามพิมมา โอ้ มาฮอดแล้วจ้า ฮอดทะเลแล้ว มาเบิ่งเด้อพี่น้องจ้า
ป๊าด คือใบบักใหญ่หนึ่งแหม เทื่อแรกที่เคยเห็นแม่นบ่คะ
โอ้ย
ที่เคยได้สัมผัสแม่นบ่นี่
ค่ะเนี่ย
ป๊าด เบิ่งซาวใบข้างล่างมาให้เขาเจ้าเบิ่งเนี่ยนะ
เนี่ยคนเนี่ยเอ้ย
ป๊าด คืองามคักงามแน่แท้ แต่ว่าอัน
มีคนมาเก็บแล้วตัวนี้
แต่ว่าเขาเจ้าเก็บไปแล้วเด้อจ้ะ
เสียดายแท้ โอ้ย พี่น้อง
แต่ว่ามันใหญ่คักใหญ่แน่อีหลี ใบบักใหญ่
อันนี้ยอดกำลังสิป่งจ้ะนี่
ใส่คะ ใส่คะ
น้อยๆ นี่แม่ค่ะ เด็ดได้บ่ เด็ดได้บ่คะคุณพี่
เด็ดมาโลดค่ะ เด็ดให้เขาเจ้าเบิ่งดู
แน่จ้ะ เบิ่งแน่ โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก
แต่ว่าใบมันก็ใบบักใหญ่อีหลี ใหญ่คักใหญ่แน่อีหลี ปานใบตองกรุงเอาโลดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ปาด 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 ครั้งแรกในชีวิตเลยจ้าพี่น้องจ้า
เอาเบิ่งเอาเห็นเอาบัดทีเนี่ย ได้จับได้บายแล้วแม่นบ่คะ
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าหนูสิไปหาเลย
ฟ้าวมาก่อนเขาเจ้า ก่อนที่เขาเจ้าสิเด็ดแม่นบ่
จ้า ไปอย่างเดียวบาดนี้ ฮู้จักหม่องแล้ว
<laughs> เฮ้ย สะออนใบบักใหญ่หนึ่ง
พี่จอยกับพี่จอยเถอะ บ่ทัน
<laughs>
บ่ทันมีพิมพ์เลย
นั่น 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 พี่น้องเอ้ย สอนลิงขึ้นต้นบักพร้าวได้พี่น้องเอ้ย บัดเทื่อนี้ ไป ไปหลายย่างไปทางหน้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งมันป่าใหม่เนาะ ไปเบิ่งหม่องใหม่
เดี๋ยวไปหาหม่องใหม่เด้อจ้าเด้อ ตามพิมพ์มาเลยจ้า
ไปจ้า ไป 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 ไปไสคะ ไปไสคะ ไม่พ้อหยังคะบัดเทื่อนี้
มาสิไปหาเก็บละค่ะ ป๊าด อีหยังนะคุณ
อีหยังนั่นล่ะ อีหยังนั่นน่ะ
มันต้นไอ้ผักบุ้งฝรั่งบ่หั่นนะคะ
แม่นจ้า แม่น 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 แม่น
เห็นแต่อยู่ในเพิ่น
ปาด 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 พ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ย เบิ่ง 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 เพิ่นแล่น เพิ่นสะออน เพิ่นสะออนจ้า เพิ่นสะออน ปาด เป็นป่าเลยบัดเทื่อนี้ ปาด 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 ปาด
แต่ว่าก็บ่กล้าเก็บตัว เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นหวงบ่ เพราะว่ามันอยู่ใน
ในเขตบ้านเขาเจ้าบ่
เขตบ้าน
เบิ่ง เบิ่งจ้า ปาด แต่ว่ามันกันเริ่มอันนี้ มันก็เริ่มแก่แล้ว แต่ว่ายอดอ่อนมันก็ยอดอ่อนอยู่
แก่แล้ว
ปาด ปาด คือบ่ได้เราจักสองสามยอดไปลองเสียนพัดเบิ่ง
ย่าน
<laughs> ย่านเขาเจ้าอะติ ปาด
พี่น้องจ๋ามาเบิ่งจับ ปาด อันนี้ก็ต้นใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วจ้ะ
แต่ว่าก็คิดว่ามันกินได้อยู่ดอกจ้ะ
มันกินได้อยู่ คันเก็บเอาแต่ยอดมัน มื้อนั้นพี่ก็เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆ มันนั่นล่ะ
แต่ว่าหันบ่กล้าเก็บดอก
ไป ไป ไปหาเก็บเขาเจ้า
ป่าจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยว
ปีนี้ละ
ปีนี้ละบัดติ
คุณแม่กินมาสิคะ
โอ้ย
หาเลาะป่า
ไป ไปพี่น้อง พิมพ์เพิ่น น้องพิมพ์เพิ่นพามาเบิ่งอันป่าผักบุ้งเบิ่งแหน่จ้ะ ปาด อวบอันซะด้วย
คันแม่นป่านี่ โอ้ย หนูแล่นต่ำหรอกคุณพี่ บ่เคยเห็น
เฮ้ย สะออนเนาะ ป่าบักใหญ่หนึ่ง
แล้วผักน้ำมันนั่นเดี๋ยวยังมันบ่กินบ่
เป็นหญ้าละมั้งวึง
เขาก็สิบ่กินได้ก็ทำ
ค่ะค่ะ บ้านพักตากอากาศเข้าเจ้าจ้า อ่ะทางนี้ก็ทะเลเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งแน่ ไปพาเข้าเจ้าไปเบิ่งวิวทิวทัศน์ มื้อนี้แดด
มาหาผักคะน้าจะได้สองยอด มันสิได้อีกบ่มื้อนี้จ้ะ
ได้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 อุ้ยแดดดีขนาดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งวิวได้ล่ะค่ะเบิ่ง
เบิ่งจ้า
งามคักๆเนาะ อากาศมื้อนี้ก็อากาศดี
อากาศดีค่ะ
17 องศาจ้ะมื้อนี้
ปัดทั่วปัดทั่ว
ตอนนี้ก็จักโมงแล้วล่ะหือว่ามันสิ6 โมงแลงแล้วบ่จ้ะแต่
ว่ามัน6 โมงแลงละ
ตะเว็นยังพูนยังบ่ทันได้ตกดินเลยจ้ะ
ยังแดดเติงเปิงอยู่ ไปไปไปย่างไปหาพักต่อเนาะจ้าเนาะ
ซ้ายหลากับลูกสาวก็ไปทางไหนแล้วล่ะหือสิหาแม่เห็นบ่น้อบาดนี้
หุ่นเซนเฮาซุนๆอยู่พุ่นละ แค่นี้ล่ะไปไปไปย่างไปย่างไปต่อจ้า
ขอน้อยๆแต่ว่าหันนี้แต่
แค่นั้น
ใช้ตัวของหันเราไปกิน <laughs> เลี้ยงเขา
ก่อนหน่อยๆก็เล่มเอาห้อยเข้าเจ้าเหยียบพี่น้องเอ้ยเข้าเจ้าอันนั้นล่ะเอาเลือกขึ้นมาแล้วเข้าเจ้าก็เหยียบ
แซ่บคือเก่าจ้ะ
แสบคือเก่าจ้ะ
ของฟรี
น่านเห็นบ่ว่าแล้ว
<laughs>
ผักจากธรรมชาติจ้ะ
ของฟรีจากธรรมชาติบ่ตีจ้าบ่ตีอันนี้ บ่มีสารบ่ได้ใส่สาร หรือเพิ่นสิมาเหี่ยวใส่อยู่หรือบ่
<laughs> นี่สิบ่ดอก
บ่เป็นหยังดอกจ้าล้างล้างหลายๆน้ำเนาะ ส่ำนี้ก็เอาแล้ววะ
ไปย่างต่อบัดทีนี้ เชื่อได้อีก มื้อนี้ใครอยู่
เย็นคักเนาะ
อันลมบ่แห้ง
บรรยากาศดีคักดีแน่จ้ะพี่น้อง
พุ่นแล้ว แดดดีลมบ่แห้งบ่เย็นได้มื้อนี้เนาะ
โอ้ย
บ่เย็นคือเมื่อวานนี่แหม
บ่ค่อยหนาวอากาศพอดีพอดีเลยพอดีสิออกไปปิกนิก ออกไปหากินข้าวปลาเนาะคุณพี่
แม่น ถ่ายบันไดขึ้นไปทางพุ่น
ทางคุณมันก็สิบ่แม่นอันนั้นบ่คะ ขึ้นเทิงบ้านเพิ่นเพิ่นสิบ่ไล่เราหนีบ่
งามคัก ไปไปย่างไป
โอ้ยปานใดสิมา สิได้มานี่นำเพิ่นเนาะค่ะ ในบ้านนี่ เอาพี่จอยอันนี้มันผักที่อันส่งไปให้หนูเบิ่งบ่
อันนี้ ผักขมทะเลจ้ะ
แม่นแม่นบ่
แม่นแม่น
แม่นติ
แม่นผักขมทะเลจ้ะ แต่ว่าหล่อนกันบ่งามเอาละให้
บ่
ไปไปย่างไปหาหม่องงามๆพุ่นไปเฮา พ่อหยังคะพ่อหยังคะ
ป๊าดเอื้อยมาเบิ่งอันนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเอ้ย ผักอีหยังนี่จ้ะมันเป็นตาแซ่บคักแต่มันแม่นผักบ่นี่มันงามคักงามแน่คักแต่ยอดแหมมันกินได้บ่
คืองามแท้ หักมาเบิ่งจักยอดพุ่นล่ะ
เดี๋ยวไอ้ หนูหักมาก่อนเนาะจ้ะ มันมีอย่างพร้อมไหมจ้ากินคล้ายๆต้นรักไหมเบิ่งแน่จ้าพี่น้องจ้า
พูดมากินหยอดอวบงามแต่ว่า
อวบงามคักๆอ่อนพร้อมดีมันสิกินได้บ่ล่ะหือจ้าเนี่ยมันเป็นอย่างพร้อม
<laughs> เดี๋ยวเฮาค่อยอันถ่ายรูปไปถามผู้เชี่ยวชาญเอาเนาะ
จ้า
บ่กล้ากินไหม คือกันเอาละให้
เห็นอีหยังก็สิกินเบิดละเนาะคนไทย
<laughs> มามามา
โอ้ยเสียดายเด้
แม่นอยู่
เดี๋ยวสิไปหาข้อมูลมาเด้อจ้าแม่นผักอีหยังมันกินได้บ่คันกินได้เดี๋ยวสิมาสวบเลยมื้อนี้จ้า
อุ้ย <laughs> มานำในเด้อบอกแน่
เดี๋ยวไปหาพอดหมอ
บุญแล้ว
โอ้ย
ดีต่อใจค่ะ
ช่วงนี้กำลังช่วงหัดฝึกไอ้ฝึกทัวร์จ้า
ฝึกทั่วฝึกเรียนรู้ฝึกทั่วฝึกเรียนรู้จ้า
ไปเรื่อยจ้า
เรียนรู้ไปเทื่อละหน่อยเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
แล้วล่ะหือ
ฮะ
ไม่ใส่แล้วล่ะคะนี่น่าสิหลงบ้านเลยบ่
ไปไปย่างไปทางพุ่นเธอไปพ้อกอคะน้าใหญ่ๆจักกอ
มาหาคะน้าเขาได้อีหยังแล้วล่ะเนี่ยค่ะคุณพี่
มันสิได้เดี๋ยวเขาจังย่างรถไปทางพุ่น
ได้แต่บรรยากาศนี่
ได้แต่บรรยากาศเอาบรรยากาศไปฝากพี่น้องเขาเจ้าก่อนก็ได้
จ้ะ
พุ่นนะจ้ะ
เอาผักเสียนมาแม่นบ่จ้ะ
ใส่อู้ผักเสียนตัวนั้นน่ะ ไปไปไปเบิ่งผักเสียนจ้าประเทศนี้มีสุผักกะโหลดอยู่ข้างทะเลกันเลย
โอ้ยบ่อึดบ่อยากเลยจ้ามาที่มาอยู่นี่พูดมาอวบก็จะคุณพี่คะ
เอาใช่ไหม
เอาไปใส่นั่นเนาะจ้าไปใส่ออม
อืมไปใส่ออม
หนูเห็นหลายหลายที่แต่ว่ามันนั่นน้อยๆเนี่ยแม่แต่ว่าหันว่าแน่ใจว่ามันเป็นผักเสียนบ่บ่กล้าเด็ดมานำผู้เชี่ยวชาญแล้วกล้าเลยค่ะ
โอ้แต่ว่ายอดอวบอวบ
อืม
เพิ่นดอกกระเทียมปลากับเขาอาบลาบอยู่ข้างในพุ่น
อืม
ปลาติโต
มาหาผักอย่างหนึ่งได้หลายอย่างผักบาดนี้จ้าพี่น้อง
งามเนาะอวบ
งาม
นี่
ยังบ่ทันได้แก่อยู่
ยังยังออมกำลังพอดีเลยออมขมอำลำปานผักใส่พี่น้องเอ้ย
ฉันได้ไปป่าไปดงคือเพิ่นคือสิไคเนาะจ้า
คือบ่ได้เสียคือสิบ่ได้เสียเงินซื้อผักหลายอยู่ปะติ
บ่ดอกค่ะกินอันนี้อย่างเดียวเลย
ผักจากธรรมชาติ
ปลอดสารพิษพร้อมมั่นใจเลยค่ะ
อวบคักอวบแน่ทั้งเขียวทั้งอวบพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แต่ขนาดหน่อยๆนี้จ้ะเนี่ยยังเด็ดมันขนาดนี้ถ้าไปพ่อดงมันที่ปานใด
กรีดค่ะกรีดสะก่อนล่ำใส่พร้อม
จะเอาท่าใดคะ
เอาอันทาจี้หอยน่ะเนาะ
ที่หอยนั้น
หรือทาอันพี่ปอยฝ่ายจังสี่มันตั้งถอนนั่นแม่จ้ะ <laughs> อีหลีจ้ะ วาย กะสิเต้นซักใส่ซะก่อนแล้วจังสิ ปาด ก็อวบแต่ว่า
เสียงป๊อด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 เลย
พุ้นน่ะ อุ้ย เสียงแหม
เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่
ปาดติโถ
งามก็งามแน่จ้า
เขียว อวบ อวบเหมือนคนเด็ดเลยจ้า
โอ้ย คนเด็ดขึ้นอืดค่ะ ไม่ใช่
ขึ้นอืด คนเด็ดกำลังอวบขึ้นยอดผักเสี้ยนเลยจ้ะ
คนเด็ดเป็นโรคกักตุนค่ะ
โรคกักตุน
ตุนเยอะเกินไป ช่วงโควิดมานี่ตุนอย่างเดียว
ตุนอย่างเดียวย่านบ่พอกิน <laughs> บัดนี้อันตุนคักหลายน่ะ ตุนเกินกำลังเจ้าของ บัดนี้สิได้กิ้งเอาพี่น้องเอ้ย เงือดหลาย
ตุนอีหลีจ้ะ ตุนคักตุนแน่ ย่านซุปเปอร์เพิ่นปิด บัดนี้พอมีอยู่ในนั้นแล้วเพิ่นบ่ปิดเนาะ เฮาก็ฟ้าวออกมากิน ฟ้าวมากินแล้วไปซื้อใหม่ ซื้อใหม่เฮาจะสิได้ของใหม่ว่าซั่น ตุนไปตุนมาบาดนี้ ลูกก็บ่กินนำปานใดจ้ะ ไอ้ของเหลือกันแม่นแม่กินปั๊ดแอดแอด ก็เลยได้เป็นโรคนี่แหละจ้ะ โรคกักตุน
โรคกักตุนแม่นบ่
ตุนนี่ตุนอยู่ท้องเลย ทั้งขาทั้งแขนออกเบิดเหรอ หน้ากระทุ้มจ้ะ
เบ้ย
เดี๋ยวผ่านพ้นวิกฤตไป เดี๋ยวสิมา
เดี๋ยวสิมารีวิวความสวยให้เบิ่งแม่นบ่คะ
จ้า ป่านนี้สิเป็นนางงามเลยป่านนี้จ้า
นั่น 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 นั่น
เดี๋ยวให้คุณพี่จอยไปก่อนนะคะ
นั่น
เดี๋ยวเฮ็ดเป็นต้นแบบก่อน
ตายแล้วคือสิลงยากอยู่ดอกปะเจนี่ มันคือสิเก็บม่วนนอกก่อน บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นทั้งเว้าทั้งเก็บ เพิ่นสะออนผัก
ม่วนคัก
ปุ่น มาแล้วเสียงอัน
สายหล่ามาแล้วจ้ะป่าน
พุ่นน่ะ เบิ่ง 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 ลูกชายเพิ่นเด้อนั่น ลูกชายพิมพ์จ้ะ พุ่นน่ะแล่นมาแล้ว
เอา สวัสดีครับหน่อยลูก สวัสดีครับ
พุ่นน่ะ
สวัสดีครับหน่อยครับ ครับ ครับ สวยๆ นะลูก ครับ
ม่วนน่ะ อุ้ย ฝรั่งหน่อยจ้ะ
ชื่ออะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ทำไมกูเน็กฟินอย่า
เนาะ น้อย
ปวดฉี่แล้วลูกไป เขาคุมไม้เลยลูกไป คุมไม้อยู่ใส่ลูก นี่ซ่าเอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ ทะเลงามคักงามแน่ คุณพี่จอยไปแล้ว ถ่าแด้คุณพี่ <laughs> เห็นตะก้น <laughs> เห็นตะก้น <laughs> อย่าเด้อ อย่าเด้อ หนูจับขาเด้ อย่าลืมนะคะว่าทำงานอยู่ที่ไหน เห็นแล้วบ่คุณพี่ มาหาผักอย่างหนึ่งไปพ้ออีกอย่างหนึ่ง หลายคักหลายแน่ อุ้ย เบิ่งแหน่จ้า โขดหินอีหยังก็งามคักๆ ธรรมชาติ อยู่หม่องนี้มีแต่ผัก มีแต่อีหยังของป่า กินหลายหลาย บ่อดอยากดอกจ้า อยู่นี่จ้า ลูกมาเบิ่งนี่ มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง มาเบิ่งผักขมทะเล พี่จอยอยู่ทางใดเนาะ มาเบิ่งนี่เด้อ โอ้ย มาเบิ่งเนี่ยจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งเนี่ย ยอดอวบคักๆ บ่ได้ผักคะน้า ได้ผักขมกลับบ้านก็ยังดีเนาะค่ะ เบิ่งเนี่ยจ้า อุ้ย เดี๋ยวหักเอาก่อนจ้า หักเอาก่อน เพิ่นคือสิบ่หวงดอกเนาะหม่องนี้แม่จ้า นั่นบ่เนาะ บ้านนี้พุ่นนี่จ้า พี่น้องจ้า โอ้ย งามค่ะ ไปเอา ไปใส่แล้วล่ะคนน้อย เบิ่งเนี่ยจ้า เป็นต้นซ้อนนะคะ เออ แต่ว่ามันเริ่มสิแก่แล้วจ้า แต่ว่ากะเด็ดเอาตรงปลายๆ เนาะจ้า โอ้ย ตรงเนี้ยอวบๆ เลยจ้า ครั้งแรกเลย คุณลูกสาวก็หัวขวัญ อย่ามาหัวขวัญแม่ โอ้ย น้องคุณลูก ให้แม่หัวขวัญเจ้าของผู้เดียวก็พอแล้วค่ะ
บอกจะ โอ้ย
คุณ นี่ล่ะจ้า นี่ล่ะจ้า พี่น้องจ้า ย้อนอันนี้ล่ะ ตื่นกล้องเลย แม่นี่ ไปบ่เป็นแล้ว อุ้ย มึงเนี่ยจ้า อวบคักๆ อู้ ใครเอานี่แน่นี่ นี่ ใครเอาต้นมันแน่เบิ่งกว่า คน ป๊าด โอ้ย ขอบคุณครับ โอ้ย ขอบคุณครับ โอ้ย ได้แล้วจ้า <laughs> ลูกชายหล่าเอามาให้จ้า ค่ะ <laughs> มึงเนี่ย ได้เพิ่มอีกสองยอดสามยอดจ้า ผักคะน้า มาหาเก็บผักคะน้าบ่ได้ ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า พี่น้องจ้า นี่มาได้ผักขม เพิ่นก็มาเบิ่งคักแท้บ่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งคักๆ บ่แม่นเพิ่นสิฮ้ายบ่ล่ะ <laughs> เอาไปเสี่ยงใส่ดีล่ะ เพิ่นหวงบ่ พี่จอยเพิ่นมาเบิ่งคักแท้ บ่แม่นเพิ่นหวงอยู่บ่ เพิ่นมาเหลียวแหนมแหนมคักๆ บ่แม่นเพิ่นหวงอยู่บ่ เอาจริงบ่ อุ้ย มาได้หลายแท้พี่ พอแล้วบ่เนาะ พอก่อนนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวย่านเพิ่นว่าให้เอาหลายกว่านี้แหละ